วันนี้เดี๋ยวจะพามาเปลี่ยนหลอดไฟบ้าน จากหลอดไฟ ปกติจะเปลี่ยนเป็น LED นะครับผม ประโยชน์ของ LED ก็คือจะประหยัดไฟ แล้วก็จะไม่ใช้สตาร์เตอร์ แล้วก็ไม่ใช้ประหลาดนะครับ ไอตัวเก่านี่มันจะเสียงมันจะดัง เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูครับว่าดังยังไง อันนี้เราก็จะเปิดฝาครอบ ตัวนี้ออกมาแล้วก็ ต่อเพราะว่ามันจะจ้ำตรงได้นะครับ นะครับ ก็จะถอดตัวไอ้ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าสตาร์เตอร์ ตัวนี้ก็เป็นประหลาด ถ้าเราเปลี่ยน LED เราก็จะไม่ใช้2ตัวนี้เลย ทั้งสตาร์เตอร์และทั้งประหลาด ไฟเราก็จะไม่ต้องมาเก็บอยู่ที่นี่ หรือว่า ก็ลด การกินกระแสไฟไปได้ และไอ้ที่ว่าทำให้ความร้อนหรือเกิดไอ้พวกโคมไหม้พวกไอ้เนี่ยสีดำๆเนี่ยก็จากประหลาด พอมันทำงานหลายๆชั่วโมงแล้วก็เกิดความร้อน ทำให้ไฟไหม้ได้นะครับเนี่ย แล้วก็ถอดตัวนี้เลย ออก เอาตัวนี้ออกแล้วก็ เอาโคม แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไอ้ LED ใส่ไปได้เลย นะครับ LED มันก็จะมี เป็นไอ้ เป็นเหล็กดูด สามารถติดได้เลย ประมาณ ไปติดได้เลย นี่ครับตัวนี้ก็เป็นต่อตรงนะครับ ก็สามารถถ้ากดอีกด้านนึงก็ดึงออกได้เลยครับเนี่ย นะครับ พอเราจะใส่แล้วก็กด ใส่ด้านกดฟึบแล้วก็ปล่อยแล้วก็ใส่อีกเส้นนึง กดฟึบแล้วก็ ใส่ เป็นต่อตรงแล้วก็อีกด้านนี้ก็จะไปเข้ากับไฟบ้านได้เลยครับจ้ำกับไฟบ้านได้เลย โอเคนะครับเดี๋ยวไปต่อกัน นะครับหลอด LED ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กดูดครับเอาติดกับฝาแผ่นเดิมได้เลย แล้วก็ชุดนี้ก็เป็นต่อตรงสายไฟเข้ากับสายบ้านได้เลยนะครับร้อยอย่างนี้นะครับ นะครับก็ติดได้เลยไม่ต้องใส่น็อตอะไร อันนี้ก็กดใส่ได้เลย ครับ แค่ 2-3 วินาทีก็เสร็จแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราลองก่อน นะครับเทสโอ้โหแสงสว่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ เดี๋ยวเราจะลอง เพราะว่าแสงมัน จะกระจายเกินแต่ถ้าเรามีตัวนี้ มันก็จะทำให้ครอบคลุมแสงมันก็จะพุ่งลงอยู่ตรงล่างตรงข้ามครับ ครับผม การติดตั้ง LED ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีครับเสร็จแล้ว